สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ ลูกค้าคนนี้ก็ขับรถมานะครับ มาบอกว่ารถขับแล้วดับขับแล้วดับนะครับ ก็เรามาตรวจเช็คอยากจะให้ดูอาการนะครับ ถ้าฟังเสียงนะครับ จะมีเสียงแป๊ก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 เหมือนไฟรั่วนะครับบริเวณปลั๊กหัวเทียนนะครับ แล้วก็ส่วนลิ้นเขาไปทำอะไรมาไม่รู้นะครับ มีรอยลวดมัดไว้นะครับ แล้วถ้าเราฟังเสียงดีๆนะครับมันจะมีแต๊ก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 นะครับ เป็นบางจังหวะนะครับแล้วก็ทำให้รถดับนะครับ เราก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนเบิกแท้นะครับ เป็นของตรงรุ่นนะครับ ของเดิมจะเป็น ปลั๊ก NGK นะครับ แต่ไม่รู้ของรุ่นไหนนะครับ น่าจะเป็นของพวกเวฟนะครับ เอามาใส่นะครับ ซึ่งมันข้อองศามันคนละทางกันนะครับทำให้เวลาเสียบไปแล้วมันไม่แน่นนะครับ มีไฟรั่วออกนะครับ อันนี้ก็สังเกตนะครับ เครื่องก็จะติดนิ่งเลยนะครับ ไม่มี อาการดับนะครับ นี่ อันนี้ครับปลั๊กของที่ลูกค้าใส่มานะครับ น่าจะเป็นของพวกเวฟ ก็ทำดำเนินการแก้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทำการประกอบแล้วก็เทสให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี้เราทำการเทสหลายรอบนะครับ ว่าสตาร์ทแล้วทิ้งไว้ ไม่ดับนะครับ นี่ก็ สามารถส่งงานได้นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกขับรถมาจากทางอนุสาวรีย์ทางนู้นโซนนู้นนะครับ ปกติไปซ่อมแถวลำลูกกามานะครับทำมา 3-4 รอบแล้วยังไม่จบนะครับทำมา 2-3 วันแล้วก็เป็นอีกครับ ก็เลยติดต่อมาที่ผมนะครับ ผมก็ตรวจเช็คให้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับโอ้โห มาไกล
ถ้าชอบคลิปดีๆ จากทางร้านก็ฝากติดตาม Facebook ของผม และช่อง YouTube ของร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ